วันแม่ก็ผ่านมาแล้วคราวนี้พาแม่แขกมาเที่ยวก็ได้
ย้อนหลังก็ได้เหรอ
อันนี้เขาไม่ได้เรียกย้อนหลังค่ะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ย้อนสอน
โอเคเลยเหรอ
แม่ ข้าวโพดมันบูดหรือยังอะแม่
ไม่รู้ว่าหรือเราลองคีบดูทุกคน
กินข้าวโพดทายซิบูดไหมข้าวโพดเนี่ยข้าวโพดอมตะไม่มีวันบูดเลยอันละแปดสิบบาทฝักละแปดสิบ
เราพูดอย่างนั้นได้เหรอ
ได้
ก็ไม่ว่าเราใช่ไหม
เราคือผู้บริโภค
แต่รอพอๆก็มีสิทธิ์รวบนะ
หน้าคล้ายหนูอยู่นะ
ไม่แล้วแล้วมือเหวี่ยงดีมากเลยอะ มันเหวี่ยงไม่รู้
บัตรผู้ผู้สูงอายุ
กดเลยนะ
ก่อนเลยอ่ะ
ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยเราย้ายตู้ไปตู้กะปิบาร่า
กะปิบาล่า
ดูแล้วมือไม้มันยวบยาบอ่ะ
อีกนิดเดียวได้แล้วคุณวิทย์
อ่ะแพมลองอ่ะเอาไปได้สี่ตัวนั้น
แล้วทำไมไม่ไปล่ะ
อีกทีอีกทีหนึ่งแตะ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 ก่อนแตะก่อนแตะก่อนลงลงกดนี้
ไม่ไป อ๋ออ๋อ ลงนะ
อืม
ไม่มีแม้แต่อนาคต มีวิวัฒนาการไกลขึ้นเหรอคะไข่เค็มชายาเข้าแล้วเหรอ
เธอมันจะแตกไหมอะ
ไม่น่าจะเหลือนะแม่
เหรอ
ข้างในเป็นอะไรอะไข่เค็มชายาเหรอ
นั่นน่ะสิ
ชาติเปรต
ฟาวเดชั่น วันนี้เราจะไม่ได้อะไรเลยเหรอแพม
ไม่รู้แต่ไข่เค็มอะไรหกลูกร้อยหกสิบบาทแพงกับตายลอง นั่น
สิ้นหวังมาก
วันนี้ขอเสนอคำว่าควัดด้องเปล่าภาษาใต้แปลว่าไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ใครรู้ความหมายพิมพ์บอกใต้ใต้โพสต์ด้วย
เออ
อันนี้อะไรอะไรดูง่ายหน่อยเหรอ
นะ ดูดูง่ายหน่อยดูง่าย
อุ้ยเหวี่ยงแรงมากวีน
ยังไงหนูว่าก็ไม่มีอนาคตนะ อืม
ไม่ได้แล้วคือชีเหวี่ยงไปด้านโน้นนะคืออะไรก่อน
สคบค่ะกรุณาตรวจด้วยค่ะ
เหมือนเออไข่เจียวปูเจ๊ไฝ
เออ
อ่ะอ่ะ
ยังไม่ทันได้หยุมเลยค่ะนิสัยไม่ดี
เราหรือ
ตู้
อ่าโอเค
ยังไม่ถึงเลย
วันนี้เจ้าหญิงแห่งวงการคีบตุ๊กตาน่าจะวูบ
โว้กันทั้งสองคน
สิ้นชื่อแล้ว
แม่หนูอยากได้ตู้ใหญ่
ถ้าไม่ได้ให้เดินกลับเหรอ
ไม่หนูรู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่หนูจะไปซื้อที่สำเพ็ง คีบคีบคีบติดติดติด
ไม่ได้
ฉันรู้ค่ะว่าต้นทุนมาเท่าไหร่เอาเหรอ
เราไม่มีฝีมือเอา
วีนไว้ก่อน
MadamPam ลองติดดูอ่ะนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
แม่ตรงไหน อ๋อ
นี่
นี่พี่มาเลยนี่พี่อ๋อ นี่มันเลยนี่มันเลยนี่เลย ตัวใหญ่ก็ไม่ได้ตัวเล็กก็ไม่ได้ไปต่อค่ะ
ไป เอาอีนี่ดีกว่า
มึงมาค่ะ
ไม่ติดแพม
แม่ค่ะหนูมีวิธีใหม่ค่ะคือสำเพ็งได้เลย
อ่ะ
สามร้อยยังไงก็ได้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวห้าร้อย้เจ็ดสิบกูรู้นะต้นทุนมึงมาเท่าไหร่
ไม่ได เผื่อเราจะมีดวงของกิน
อ้าวแม่เอาไปเลยมาม่าดิบมือไม้มันเดี้ยงตั้งแต่ยังไม่ทันได้คีบเลยอ่ะ
เนี่ย
ไม่มีอนาคต
เราว่าเราไปซื้อ
ไปเซเว่น <laughs> ทำทรงนะ
เออ ไม่ได้
ไม่ สามร้อยบาทที่เราเสียไปจงจำไว
แม่ เราต้องมีหวังอ่ะลองอีกทีหนึ่งตู้ล่าง
้ ฮะ
สิ้นหวังมากพี่วิทย์เราต้องกลับไปตู้เก่าตรงนู้นที่เราเล่นข้างทางออกผลประกอบการเป็นยังไงคะ
เท่ากับศูนย์ค่ะตัวแบลก็ไม่ได้หมายความว่าจะ happy ควัดด้องเปล่าค่ะ
ว่าจะได้ ไม่ได้ตุ๊กตาค่ะ